พี่น้อง ข่อยกำลังทำความสะอาด ผัวข่อยบอกว่ามีของขวัญมาส่ง ข่อยสิพาเจ้ามาเบิ่งของขวัญ อีหยังเหรอ คือกล่องงามแท้ มันเป็นอีหยังเหรอ เด้ ตื่นเต้น เฮาสิมาเปิดของขวัญด้วยกันนะคะ สามีข่อย อีหยังน้อนะ อีหยังนะ เฮาจะมาเปิดของขวัญนำกันนะคะ อีหยังล่ะ อีหยังล่ะ อีหยัง แง้มมันก่อนเด้อ เบิ่งอีกก่อนเด้อค่ะ เบิ่งผิด เบิ่งอีกก่อน เผื่อเบิ่งผิด บ่ผิด เบิ่งบ่ผิด เบิ่งจั่งใดก็บ่ผิด
디지털 특성화 대학의 교육이 절실한 소상공인들도 있습니다. 온라인 마켓 SKC를 운영하고 있는
ถุงตีน
창원대학교 디지털 특성화 대학의 교육으로 사업의 성장을
ถุงเท้า
더 큰 확장을 꿈꿀 수
ถุงเท้าแม่มึงหยัง มาใส่กล่องเลิศหรูอลังเวอร์แท้
마케팅을 했던 대로
สั่งมาหยังถุงเท้า
마케팅의 컨텐츠가
บ่ได้หนาวปานนั้น สั่งมาหยังถุงเท้า
키네마스터
เอามาให้หยังถุงเท้า
를 이용한 상세 페이지 제작, 쿠팡 등록, 라이브 커머스, 트렌드에 맞는 어떤 지식을 습득할 수 있게
Thank you. โอ้ย แหมเอ้ย พี่น้องเบิ่งกล่องถุงเท้าซอยข่อยดู ข่อยว่าแม่นกล่องเงินกล่องทองกล่องคำ
장기적인 계획은
กูว่าแม่นกุชชี่ ว่าแม่นกล่องอีหยัง ว่าแม่นกล่อง
브랜딩화 시켰습니다. 오프라인이나 여러 몰에 저희가 입점하는 게 일단 목표고요.
ถุงตีน กล่องถุงตีน
회사를 성장시킬 계획입니다.
มึงเป็นหยังคือต้องใส่กล่องงามๆแบบนี้มา กูบ่เข้าใจ ประสาถุงเท้า มึงก็ใส่ถุงหูหิ้วมาโยนใส่หน้าบ้านกูโลด เป็นหยัง คันประสาถุงเท้าเนาะ
강화 프로그램.
โอ้ย
디지털 특성화 대학
ส่ำนี้ล่ะเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย
온라인 마켓의 성공 신화를.